ความเครียดที่มันเกิดขึ้นบางทีตัวเราเองเราก็ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำมันเป็นสภาวะอารมณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาที่ตัวเราเนี่ยจะต้องเผชิญกับปัญหาเกิดขึ้นบ่อยๆสะสมไว้มากๆเนี่ยมันก็ทำลายสุขภาพจิตของเราได้เช่นเดียวกันนะคะความเครียดเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนไม่อยากจะพบเจอเลยหลายๆคนคงสงสัยว่าแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเพื่อให้ตัวเราเองสามารถลดความเครียดหรือทำให้เจ้าความเครียดเนี่ยมันลดน้อยลงไปได้
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาภรณ์ศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ ความเครียดเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนไม่อยากจะพบเจอเลยแล้วแม้กระทั่งความเครียดที่มันเกิดขึ้นบางทีตัวเราเองเราก็ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำแล้วความเครียดบางทีมันเกิดขึ้นบ่อยๆสะสมไว้มากๆเนี่ยมันก็ทำลายสุขภาพจิตของเราได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ฟัง ใครหลายๆคนคงสงสัยว่าแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเพื่อให้ตัวเราเองสามารถลดความเครียดหรือทำให้เจ้าความเครียดเนี่ยมันลดน้อยลงไปได้ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะคุณผู้ฟังว่าความเครียดเนี่ยมันเป็นสภาวะอารมณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาที่ตัวเราเนี่ยจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือเผชิญกับความยุ่งยากบางอย่างที่เราไม่สามารถจัดการกับมันได้ทันทีทันใดบางครั้งมันก่อให้เกิดเป็นความไม่สบายใจ วิตกกังวลกับสิ่งที่เรา สร้างมันขึ้นมาหรือบางคนเกิดเป็นความรู้สึกกดดันหลายๆครั้งเนี่ยเราก็มักจะเครียดจากความกดดันโดยที่ตัวเราเองไม่รู้ตัวก็มีเพราะคนเราเนี่ยเวลาที่มันเกิดความเครียดมันก็จะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองทางด้านร่างกายได้ค่อนข้างแตกต่างกันบางคนเครียดแล้วก็กินไม่ได้บางคนเครียดนอนไม่ได้บางคนเครียดแล้วมีอาการปวดหัว มีอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวตามมาก็มี ซึ่งเวลาที่เราเกิดความเครียดแล้วมีปฏิกิริยาตอบสนองที่แตกต่างกันมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเนี่ยตัวเราเองก็ไม่สามารถรู้เท่าทันได้เพราะบางทีมันฉายภาพออกมาเป็นอาการทางกายใช่ไหมล่ะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นแล้วว่าเจ้าความเครียดมันก่อให้เกิดเป็นปฏิกิริยาทางด้านร่างกายบางอย่างให้เรารู้เราก็ควรจะรู้เพราะว่ามันส่งสัญญาณมาแล้วหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยเราต้องหาวิธีการหรือว่าเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันเพื่อให้ตัวเราเองสามารถบรรเทาความเครียดต่างๆหรือว่าลดอาการทางกายต่างๆของตัวเองที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นได้ อย่างน้อยเนี่ยก็ช่วยให้ตัวเราเองสามารถพร้อมในการที่จะรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นเวลาที่เราเห็นแล้วว่าอาการทางกายอะไรบ้างที่มันส่งผลให้ตัวเราเองเกิดเป็นความเครียดในเวลานั้นเกิดขึ้นมาได้เราทุกคนต่างจะต้องเผชิญกับความเครียดไม่โดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้เลยแต่ความสามารถในการรับมือกับความเครียดหรือว่าการจัดการกับความเครียดของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็มีทักษะที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองเนี่ยมีลักษณะบุคลิกภาพยังไงลักษณะพฤติกรรมของเราเป็นแบบไหน เหตุการณ์หรือประสบการณ์ในชีวิตของเราที่เผชิญมาเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนบ้าง รวมไปถึงตัวเราเองเนี่ยมีลักษณะนิสัยยังไงบ้างต่อการมองโลกหรือต่อการมองปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นมาไปกว่านั้นเนี่ยคุณผู้ฟังตัวอีฟเองอยากให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจก่อนว่าความเครียดเนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้าง คือความเครียดเนี่ยมันเป็นการที่ตัวเราเองจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆในชีวิตเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถรู้เท่าทันมันได้แต่จริงๆแล้วเจ้าความเครียดเนี่ยเขาจะมีต้นเหตุหรือว่ามีที่มาที่ไปที่เป็นสาเหตุของความเครียดอยู่ไม่กี่อย่างเอง อย่างแรกเลยบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่ตัวเราเองเนี่ยกำลังเผชิญกับสถานการณ์บางอย่าง เช่นกลัวที่จะต้องเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือกับบางคนกลัวจะสอบไม่ผ่านกลัวการอ่านหนังสือไม่ทันการทำงานอะไรที่เราไม่คุ้นเคยหรือแม้กระทั่งอยู่ในครอบครัวที่เรารู้สึกว่าเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยบางทีความเครียดเนี่ยมันเกิดจากสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันตรงนั้นก็ได้หรือกับบางคนเนี่ย ความเครียดเกิดจากการที่เขามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเช่นเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนสถานศึกษาเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยนผู้เลี้ยงดูหรือแม้กระทั่งการโยกย้ายการทำงานการเปลี่ยนสายงานหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแฟนเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดเป็นความเครียดของเราได้คุณผู้ฟังหลายๆท่านคงแอบเถียงอยู่กลับมาใช่ไหมล่ะคะว่าการเปลี่ยนคนรักเนี่ยมันทำให้เราเกิดเป็นความเครียดได้จริงๆหรอจริงๆมันเป็นแบบนั้นล่ะค่ะคุณผู้ฟังการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงในจิตใจแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไงบางทีมันก็ก่อเป็นความเครียดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาให้เราสามารถรบกวนจิตใจเราได้ หรือกับบางคนความเครียดเกิดจากการเจ็บป่วยของตัวเขาเองเช่นบางคนมีโรคเรื้อรังบางคนมีคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคเรื้อรังหรือกับบางคนมีความทุพพลภาพหรือมีความพิการบางอย่างที่ไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ตามปกติสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเครียดได้เหมือนกันเพราะอย่างบางคนเนี่ยก็มีการสูญเสียอวัยวะอย่างกระทันหันมันก็ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียศักยภาพในการดูแลตัวเองในการทำงานสิ่งเหล่านี้ก็ก่อเป็นความเครียดให้ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังแล้วทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าสาเหตุที่มาที่ไปของความเครียดของเราเนี่ยมันมาจากตรงไหน และเวลาที่เราจะต้องเผชิญกับความเครียดต่างๆในร่างกายเหล่านี้เนี่ยอย่างแรกเลยถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองเครียดได้น้อยลงเราต้องทันความเครียดของตัวเองก่อน ร่างกายเราเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนของความเครียดเพื่อต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวเนาะรวมไปถึงการกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันบางอย่างในร่างกายของเราด้วย ซึ่งประโยชน์ของฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยมันมีในอีกด้านหนึ่งของมันเหมือนกัน เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถตอบสนองหรือหาทางแก้ปัญหา เมื่อเวลาที่เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างตึงเครียดมากๆ เช่นบางทีเราเครียดจนทำให้เรากล้าที่จะพูดอะไรที่เราไม่คิดว่าเราจะพูดมาก่อน หรือกับบางคนกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือถ้าคุณผู้ฟังมักจะได้ยินตัวอย่างนี้เวลาที่เราเกิดความเครียดเวลาที่มีไฟไหม้เราก็สามารถทำอะไรก็ตามที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้มาก่อนในช่วงเวลาที่มันฉุกละหุกแบบนั้น แต่ถ้าร่างกายของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนของความเครียดมันออกมามากเกินไป หรือบางทีมันหลั่งออกมาติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็นผลเสียกับตัวเราเองได้ บางคนอาจจะทำให้เราไม่สามารถรับมือกับความเครียดได้เหมือนเดิม หรือบางคนศักยภาพในการคิดตัดสินใจบางอย่างมันก็ต่ำลงไปด้วย จนบางทีทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ นานไปมันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน การจัดการกับความเครียดเนี่ยมันไม่เพียงแค่ว่าลดความเสี่ยงในการเกิดโรคทางจิตเวชหรือโรคทางกายต่างๆนะคะคุณผู้ฟัง แต่มันยังจะช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีภาวะอารมณ์ที่มันค่อนข้างสงบเพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเราได้ด้วย แล้ววิธีการที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ฟังในวันนี้มันก็เป็นวิธีการง่ายๆที่มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆ เพราะมันต้องอาศัยความอดทนแล้วก็การฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพื่อให้มันเข้าไปเป็นนิสัยของตัวเราเองแล้วเมื่อสิ่งเหล่านี้มันเข้าไปเป็นนิสัยเนี่ย การจัดการกับความเครียดของเรามันก็จะไม่ได้ยากตามมาด้วย สิ่งหนึ่งเลยที่เรามักจะได้ยินเวลาที่เกิดเป็นความเครียดเนี่ย ใครหลายๆคนมักจะแนะนำให้ออกกำลังกาย ซึ่งตัวเองก็มองว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเราเองสามารถลดความเครียดได้ทันทีทันใด แต่มันจะช่วยหลั่งสารฮอร์โมนบางอย่าง เพื่อเข้ามาทำให้ความตึงหรือความเครียดในร่างกายของเราเนี่ยมันค่อยๆเบาบางลง มากไปกว่านั้นเลย บางคนที่เครียดจนทำให้มีปัญหาการนอนไม่หลับหรือว่าหลับยากเนี่ย การออกกำลังกายเพื่อสลายพลังงานของตัวเอง มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถนอนหลับได้ง่าย แล้วก็หลับได้ลึกกว่าที่เคยจะเป็น บางทีมันก็จะส่งผลทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่ามันเครียดน้อยลง แม้จะเป็นเพียงแค่การเดินในระยะสั้นๆ หรือการวิ่งในช่วงเวลาสั้นๆ หรือการวิ่งในระยะทางที่มันไม่ได้ไกลมาก แค่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับเราทั้งด้านร่างกายและก็ด้านจิตใจของเราด้วยนะคะ หรือกับบางคนเนี่ยมีความตึงเครียดจนทำให้นอนได้หลับยากมากๆ การเข้านอนในแต่ละวันหรือการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็ส่งผลให้การเครียดของเราเนี่ยมันยังคงอยู่ และกับบางคนก็กลายเป็นการเครียดเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยก่อนเข้านอนเราควรจะแบ่งเวลาเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองอะไรที่เราได้ทำไปอะไรที่เรารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึงอะไรที่เราอยากจะทำแล้วมีแผนอะไรที่เราอยากจะทำมันบ้างเพื่อให้เราเกิดเป็นความเข้าใจตัวเองแล้วก็ลดความกดดันความคาดหวังในตัวเองตรงนั้นลงไปด้วย มากไปกว่านั้นเลยเนี่ยการแบ่งเวลาเพื่อกลับมาทบทวนตัวเองใน1วันเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่มองว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆที่ทำให้ตัวเราเองสามารถระบายความรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งวันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทบทวนที่มาที่ไปของความเครียดของตัวเองได้ด้วย เพราะกับบางคนเนี่ยวันนี้เรารู้สึกว่ามันเครียดมากๆจนเราปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้กลับมาทบทวนตัวเองท้ายที่สุดแล้วปัญหาของความเครียดมันก็ยังคงอยู่พรุ่งนี้เช้าเราตื่นไปเนี่ยเราก็ยังต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นอยู่แต่หากเราแบ่งเวลามาทบทวนบ้างมาคิดบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้างที่มันเป็นที่มาที่ไปของความเครียดของเราเนี่ยไม่แน่นะคะคุณผู้ฟังวันต่อไปเนี่ยเราจะรับมือกับมันได้ดีกว่าในวันนี้ด้วยซ้ำด้วยนะคะอีกสิ่งหนึ่งเลยที่มองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญด้วยเช่นเดียวกันก็คือการที่เรามีความเครียดแล้วเราอยากจะเครียดมันน้อยลงมันอาจจะเกิดจากการที่เรากดดันตัวเองหรือว่ามีการคาดหวังในตัวเองหรือมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เราคาดการณ์ได้ยากเนี่ย การตั้งเป้าหมายไปทีละวันการตั้งเป้าหมายไปแต่ละสัปดาห์หรือว่าการมี to do list ในการทำบางอย่างในแต่ละวันของเราค่อยๆให้มันผ่านไปได้เนี่ยมันก็เป็นวิธีการหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ทำให้ตัวเราเองมองเห็นสถานการณ์แล้วก็มองเห็นศักยภาพของตัวเองที่กำลังทำอยู่ณปัจจุบันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยรวมไปถึงตัวเราเองเนี่ยยังสามารถควบคุมตารางชีวิตของตัวเองได้เพื่อลดความเครียดแล้วก็ความกดดันในตัวเราลงไปได้ด้วย หรือกับบางคนเนี่ยละเลยสุขภาพของตัวเองมากๆเลยจะทำให้บางทีมันเครียดมากๆกินน้อยลงหรือบางคนกินแต่ว่าไม่เลือกที่จะกินเลย การกลับมาดูแลตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่ดีกับตัวเองงดอะไรที่มันเป็นพวกแป้งพวกน้ำตาลหรือของมันหรือคาเฟอีนบ้างเนี่ยบางทีร่างกายเราได้รับอะไรดีๆเข้าไปมันก็รู้สึกอ่อนโยนแล้วก็ใจดีกับตัวเองบางทีความเครียดเหล่านั้นก็สามารถลดลงไปได้ด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงเลยค่ะคุณผู้ฟังอีต้องบอกแบบนี้เลยว่า เวลาที่เราจะ สามารถคิดวิเคราะห์หรือตัดสินใจหรือจัดการกับความเครียดของตัวเองได้ดีเนี่ยอีมักจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและอีก็มักจะบอกใครหลายๆคนว่าการนอนพักผ่อนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆเราไม่ควรอดนอนหรือว่านอนดึกเพราะมันจะทำให้ตัวเราเองยิ่งมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อมีความตึงตัวของการใช้ร่างกายของตัวเราเองมันก็จะส่งผลให้ตัวเราเองตึงเครียดตามไปด้วยแม้ในวันนั้นเนี่ยจะไม่ได้เจอเรื่องอะไรที่มันหนักหน่วงเลยแต่ว่าร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยความเครียดที่มันเข้ามามันก็จะดูยิ่งใหญ่กว่าปกติได้ด้วยเช่นเดียวกันสิ่งสุดท้ายเลยที่อีฟอยากจะบอกก็คือ หากิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้วก็มันดีต่อใจเราเพื่อให้ตัวเราเองลดความเครียดของตัวเราใน1วันได้บางทีกิจกรรมที่ทำเนี่ยใครหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเลย1วันก็ทำงานค่อนข้างหนักแล้วแล้วก็มีความเครียดบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะ เอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปทำได้เพราะเราต้องมาคิดเรื่องที่มันกำลังเครียดอยู่ แต่หากว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถแบ่งเวลาในการที่จะเอามาทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบแล้วก็บันเทิงจิตใจของตัวเองบ้างไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะการเล่นกีฬาการดูหนังการฟังเพลงมันคือการที่ตัวเราเองเนี่ย อนุญาตให้ตัวเราเองรู้สึกอย่างอื่นได้บ้างนอกจากความเครียดเจ้าความเครียดเนี่ยเขาก็ควรจะมีช่วงเวลาของเขาที่จะต้องหยุดเครียดได้บ้างเพื่อให้ตัวเราเองได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเพราะถ้าเราสามารถควบคุมความเครียดของตัวเองจากภายในไม่ได้เราก็ใช้เวลานี่แหละค่ะเข้ามาควบคุมเขาเพื่อให้ตัวเราเองรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราควรเครียดช่วงเวลาไหนที่เราควรหาความสุขให้กับตัวเองได้บ้าง สิ่งเหล่านี้ที่พูดไปเนี่ยมันเหมือนเป็นวิธีการที่มันค่อนข้างง่ายนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็เรามักจะเห็นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว แต่อย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นนะคะว่ามันเป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายแต่การกระทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายตามมาด้วยมันต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็การทดสอบกับจิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆความเครียดเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้เราสามารถค้นหาที่มาที่ไปของสาเหตุของความเครียดของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรมันคือที่มาที่ไปหรือต้นตอของปัญหาของความเครียดเนี่ยอย่าลืมที่จะลงมือจัดการกับปัญหาเหล่านั้นร่วมไปด้วยนะคะรวมกับเทคนิคแล้วก็ทริคต่างๆที่ลงมาเล่าให้คุณผู้ฟังในวันนี้เผื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะจัดการปัญหาได้ไม่ทันทีทันใดแต่อย่าลืมนะคะว่าในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้เต็มไปด้วยความเครียดได้เพียงอย่างเดียวเราควรจะอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขกับสิ่งต่างๆควรจะอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้รู้สึกกับความรู้สึกอื่นๆนอกจากความเครียดของตัวเองด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android